การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach หัวใจสำคัญของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ คือการที่เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่สนใจอย่างลุ่มลึก เด็กมีบทบาทในการศึกษา ค้นคว้า และหาข้อมูลที่อยากรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการเป็นเพียงส่วนหนึ่งของหลักสูตรเท่านั้น โดยเป็นการบูรณาการสาระที่ควรเรียนรู้และประสบการณ์สำคัญสำหรับการเรียนรู้ของเด็ก ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาแต่ละโครงการขึ้นอยู่กับเรื่องที่ต้องการศึกษา อายุ และความสนใจของเด็ก บางโครงการอาจใช้เวลาหลายวันหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือน ชั้นอนุบาล ทางโรงเรียน ใช้แนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง และมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการเป็นประจำทุกปี ปีละหนึ่งโครงการ ในช่วงปลายภาคเรียนที่สอง ซึ่งแต่ละโครงการใช้เวลาในการศึกษาประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์ กิจกรรมการเรียนรู้ในโครงการประกอบด้วย ห้า ประเภทคือ หนึ่ง การนำเสนอประสบการณ์เดิม เด็กมีโอกาสนำเสนอประสบการณ์เดิมของตนเองในเรื่องที่สนใจผ่านการวาดภาพและการเล่าเรื่อง หรือการแสดงความคิดเห็นจากประสบการณ์เดิมร่วมกับเพื่อนๆ สอง การอภิปรายกลุ่ม เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กแต่ละคนสนทนาแลกเปลี่ยนสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่ค้นพบร่วมกับเพื่อน อาจเป็นการอภิปรายกลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่ทั้งชั้น เพื่อให้เด็กได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สาม การศึกษานอกสถานที่ เป็นกิจกรรมที่เด็กได้ไปศึกษาในสถานที่ที่มีแหล่งข้อมูลตรงกับเรื่องที่กำลังทำโครงการ เช่น พิพิธภัณฑ์ ตลาด สวนผักผลไม้ การพาเด็กออกไปศึกษานอกสถานที่ทำให้เด็กมีโอกาสพบปะกับบุคคลที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เด็กสนใจ ได้เรียนรู้จากของจริง และสถานที่จริง สี่ การสืบค้นข้อมูล โดยใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆในการศึกษาและค้นคว้าข้อมูลอย่างหลากหลาย เช่น การสืบค้นข้อมูลจากหนังสือ การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต การสัมภาษณ์บุคคลที่มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆ เช่น ผู้ปกครอง คุณครูในโรงเรียน หรือวิทยากรท้องถิ่น การสำรวจและการสังเกตวัตถุสิ่งของด้วยตนเอง ห้า การจัดแสดง เป็นการนำเสนอความรู้ที่ได้จากการสืบค้นในโครงการ การจัดแสดงทำได้หลายรูปแบบเช่น การจัดแสดงผลงาน การจัดนิทรรศการ การแสดงบทบาทสมมุติ และยังเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการที่ทำให้กับผู้อื่นได้ทราบ เช่น เพื่อนข้างห้อง ครู ผู้ปกครอง ผู้บริหาร หรือผู้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน กิจกรรมทั้ง ห้า ประเภทที่กล่าวมาข้างต้น เป็นกิจกรรมหลักที่เด็กจะเรียนรู้ในแต่ละระยะของโครงการ ซึ่งการเรียนรู้ของโครงการประกอบไปด้วย สาม ระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ระยะเริ่มต้นโครงการ ระยะนี้เป็นการค้นหาความสนใจของเด็กๆ โดยใช้การนำเสนอประสบการณ์เดิมเป็นกิจกรรมหลักในการดำเนินโครงการ ครูให้เวลาเด็กในการสนทนา พูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อน เพื่อเลือกเรื่องที่ต้องการศึกษา โดยมีหลักในการเลือกดังนี้ หนึ่ง เป็นเรื่องใกล้ตัวและมีประโยชน์ต่อตัวเด็ก สอง มีข้อมูลหรือแหล่งข้อมูลเพียงพอเพื่อให้เด็กสืบค้น และมีแหล่งการเรียนรู้อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียน สาม เป็นเรื่องที่เด็กๆทั้งห้องให้ความสนใจ เมื่อเลือกเรื่องที่สนใจในการทำโครงการได้แล้ว เด็กแต่ละคนจะนำเสนอประสบการณ์เดิมของตนเองที่มีต่อเรื่องนั้นๆ และสิ่งที่อยากทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว หลังจากได้ข้อมูลในส่วนนี้มาแล้ว ครูจะนำไปวางแผนจัดกิจกรรมในระยะที่สอง เพื่อให้เด็กได้ค้นหาคำตอบในสิ่งที่ตนเองสงสัยต่อไป ระยะที่สอง ระยะพัฒนาโครงการ ระยะนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการ เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กค้นคว้าหาข้อมูลในสิ่งที่สนใจ หรือต้องการหาคำตอบ โดยใช้การอภิปรายกลุ่ม การศึกษานอกสถานที่ และการสืบค้นข้อมูล การสัมภาษณ์บุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง การพูดคุย และการอภิปรายร่วมกัน โดยครูเป็นเพียงผู้จัดหาและจัดเตรียมแหล่งข้อมูล เพื่อให้เด็กสืบค้น ลงมือทำ และสังเกตอย่างใกล้ชิดจนเกิดเป็นข้อค้นพบหรือความรู้ใหม่ๆ ระยะที่สาม ระยะสรุปโครงการ เป็นระยะสรุปสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องที่สนใจ รวมถึงการนำเสนอข้อค้นพบใหม่ๆ โดยใช้การจัดแสดงผลงาน การจัดนิทรรศการ การแสดงบทบาทสมมุติ และการนำชมผลงานประดิษฐ์ กิจกรรมในระยะนี้เด็กๆ จะได้แลกเปลี่ยนสิ่งที่ตนเรียนรู้กับผู้อื่น ผ่านการเล่าเรื่องสิ่งที่เป็นจุดเด่น และนำเสนอสิ่งที่ค้นพบในโครงการให้ผู้อื่นฟัง เช่น เพื่อนข้างห้อง ครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และผู้บริหารโรงเรียน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ เป็นการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการลงมือปฏิบัติ และกระบวนการคิดในการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่มาจากความสนใจของเด็กอย่างแท้จริง ส่งผลให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนาน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และรู้จักทำงานอย่างมีแบบแผนนอกจากนี้ยังถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เนื่องจากการเรียนรู้แบบโครงการนั้น ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการเรียนรู้